แม่จัดหาหมองกินลำบากเนี่ยไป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 เร็ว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 
จ้า
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเจอกันเด้อค่ะ จุปากจัด
มาและบ่ มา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  สวัสดีจ้า
วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะ
วันนี้เจอกันอีกแล้วจ้า
กับยายจูปากจัด
ยายจุมาหาจัดการอีกแล้วค่ะของมัก
โอเคครับผม
ซอย
เอาละเนื้อเสือครับตับเพิ่นว่า
30 กีบพร้อมค่ะยายน้องมาก
แถม30 กีบอีก
จ้า
จัดไปจัดไป นี่ ผู้หนึ่งมักเสือผู้หนึ่งมักตับเอามาโห้มกันซะเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปโลดจะกินครบเบิดเลย
แม่
บ่ต้องเรื่องมากผู้หนึ่งอยากกินตับ เอามันลอยเลือดไปเลยมือนี่
เมื่อใดบ่มีโอก็พอกันนะแม
ครับผ่ม
สองสาว
ท่านผู้ชมทางบ้านกันอย่าว่านะครับเด้อแนวอยู่แนวกิน
สองสาวเหลือหน่อยมันก็เบิ่งแหน่ที่บ่ให้อยากจังไดยำไปกับมันแตกหยาบข้าปากโอ้ยแซ่บ
ของเคยกินดอก เมื่อนี้เป็นเสือกรอบอีกต่างหากนะครับ
จ้าเสือกรอบ
โอ้โห แม่นลวกจิ้มก็แซ่บเด้อ
มีหน่อยเดียวก็ได้
แม่นก้อยก็ดีครับผม
ขอจัดจักหน่อยก่อนโอ้ย
อันนี้ตับต่อได้ไหมเนี่ย
ตับจ้า ส่วนตับต่อ
มาเขามากินน้ำกันครับผม
อัน
ว่าเล่าลอยเลือดมาสั่นเพิ่นว่า
ซ อยเรียบร้อยแล้ว
ปาดก้อยซะลอยเลือดเลยตัวนี้
จ้า
เอาทั้งตับทั้งเสือมันใส่กัน ลองเบิ่ง เอ้ย
ปรุงเรียบร้อยเลือดช
เอาครัวพริกใส่เรียบร้อยแล้วเลือดจัดไปลอยเลือดลอยเลือด
ด จ้า
โอ้โห โปะลงไปมาคุณแม่ หอมจัดไปสามเกลือ
สามเกลือ เรียบร้อยจ้า
ลอยเลือดเรียบร้อยแล้วครับผม แม่จัดหาหมองกินลำบากเนี่ยไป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 เร็ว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 
จ้า มาปะเนี่ย
มาจ้ะ
มาเร็วเร็วเร็วกินข้าวกัน
หาบ้าเขาเรียบร้อยแล้ว
มานวลมานวล
ไป
บอกไอ้จุ
บอย
ผู้นึงมักเสือผู้นึงมักตับ
โอ้ย เอาอีกสิละบ่เห็น
แม่มาจัดให้เลยโห้มกันไปเลยจบ
จ้า
โฮมกันเงือดหลาย
เอา
สุดยอด
เสือกรอบ
ขออนุญาต มาเอามา อันดาทิชชู่ค่ะ
ก็มันยากแล้วคนเนาะ
เลี้ยวบ่เห็นเนาะเอ้ามันบ่สนัดมันบ่ใกล้ตวนเด้ อันนี้คือ
เดี๋ยวไปเห็นก็ง่วงเอารถ
โอ้สาน้ำออกก่อนเจ้าค่ะ
แล้วน้ำตะกาศ
นี่เด้สาน้ำตะกาลอยเลือดเนาะผสมซื้อตอนนี้เห็นบ่ นี่
เอ้า ที่ติดใจบ่เนาะ กระเทียม
ถูกใจค่ะ หยุมกระเทียมมาทางนี้หน่อยกับ
เอาเลย เดี๋ยวน้องบอกให้ถนัดกระเทียมมันเผ็ดไง
เผ็ดอยู่แต่มักค่ะ
เนี่ย
พริกสดๆโอ้ย
เจอ เสือกรอบยายน้อง
ว่าจะโซสักหน่อย ลดลงเสย เคลียร์ให้หนูหน่อยสินั่น โอ้โห ขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อตับลอยเลือดหนูลอยไปแล้ว
ว่าเสือกรอบแซ่บคัก มัน
ผู้เพิ่นมังเนื้อเสือ เนื้อเสือของคุณ
แขวยังดีอยู่
เอาดี ห
แขวดีแขวดี
นูฟันดี อันเดียวกันกับแคลละค่ะฟันน่ะ
อย่ามาว่างไกลๆของเป็น
เอาหยับเอาแล้ว
แต่พ่อลูกค้าว่าเสือกรอบแซ่บแม่นี่เนาะ
แล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนมักค่ะ ให้เรียกเอาเสือกรอบกับตับยายจูก็เลือกตับคือเก่าค่ะ
ดอกทูบ ดอกทูบหลาย
มันปิวมาเนาะ
จ้ะ
ไปพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดอีหลีเด้เจ้าค่ะ พูดนะบาดเอื้อยบริการเฮือด <laughs>
ยายน้องกินนี่หรอ
เป็นคนกินป้มก็เป็นจังซี่แหละ หัวออกฮอดปาก ใส่เขาก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นสาง
อืม อืม
เอาใส่ให้ดู
โอ
จ้ะ
้
เอา
ยฝ่ายบริการ
อีกนะโอเค เอาผักพริกใส่ให้น้ำแน่หน่อยนึงนั่น
มา
นี่แหละหอมหอม
คำนี้5 บาทนะ
แปะโป้ไว้ก่อน
<laughs>
5 บาทพะนะ สมคำล่ำลือล่ะ เอาไว้ทันได้มีใจเขาก็แปะโป้เอื้อยไว้ กินหลายกว่าใจค่ะ
บ่ได้กินไข่มดแดงได้กินก้อยเสือเนี่ยล่ะ ลอยเลือดสดสดหวาน
แม่น เราก็เคี่ยวอันที่เรามักนะคะ แม่ค้า <laughs> อืม สุดยอด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย สดลงน้ำใดกะหวานจ่วยๆ
เพราะว่าเขามัก เขาหาตับก่อน
<laughs> เอา
หาตับก่อน
อืม
บุญนะบุ้ยเบิ้ลสอง
อืม
เอาน้ำหน่อย
อืมเอา หวานคัก
อืม
เจ๊จุแล้วกินลูกโดดกินกระเทียมเก่ง
มันเข้ากัน มันแล้วแต่คนมักอีกคนละนะว่าเข้ากันก็ได้
ยายน้องทองว่างกินกระเทียมลงบ่ไหว แต่กินเสือมันก็แสบแท้
กินมัน
<laughs> กระเทียมบ่สู้กว่านี้ มันจะสู้เสือ
เสือร้องไห้ เพราะว่าเผ็ด <laughs> ได้แล้ว ขออภัย ลืมข่าว สุดยอดความอร่อย ให้พี่น้องเอ้ย ลองลอยเบิ้งเด้อค่ะขมอำลำถ้าผู้ใดใส่มักสมก็ใส่สมบักนาวไปหลายๆ อยากจูมักขมก็สิ ใส่จังซี่ ขออีกจักเม็ดเข้มข้นเข้มข้น
โอ้ย สุดยอด
ซดน้ำนวลหน่อย
สด แซ่บกับสดรส อันได้แซ่บก็กินตัวน้องเฮาเนาะ
แมน
<laughs>
กินแนวเจ้าของมักมีความสุข30 กีบก็ใส่นำเด้นี่ นี่หนูได้30 กีบมาเนี่ย
บ่
ได้ ของมักคุณยายนงอีกแล้ว เอาเคลียร์ตับเคลียร์ตับใส่หนูใส่ให้หนูติ
ก็บ่ติด
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้ย เออเอาออกได้ไหมอันนั้นเออ
เอาละมันอ๋อ
ละ เอื่อยก็มักย่องเด้
สดโก้ <laughs> ละ รส ปากกว้างๆ
ปากกว้างๆเนี่ย หนูว่าถือว่าเป็นคำชมนะคะ แม่นไปสิดาว่าปากกว้างก็สร้าง เอื้อยบอกว่าปากกว้างๆน้ำรวดเพื่อน ถือว่าเป็นคำชมจ้ะ
เอา ฝ่ายบริการ30 กีบงาม อ่ะ
เอาก็เจียมใจเห็นยังไหมเนาะจักอัน ขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ยนำสอง
อืม
แถม
พริกอันนี้นุ่นหน่อยๆแต่หอมหอม เวลาเผ็ดเผ็ดบ่โดนเนี่ย อืม มันนี่มาถือปากกันเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยำลงคำไหนมันเราเอากับปากไปได้ก็หวานจ้วยจ้วยปานนั้นนี่มั้งอื้อหือ
ซดน้ำนัว
คนน่ะ คนสดน้ำนัวกับสดน้ำนัวอยู่
เพิ่นเฮ็ดนัว กลมอำลำเนาะ
แกจุเราหมักเน้นเพีย
งั้น
เพราะว่า <coughs> ยายน้องต้มเพียสุกแล้ว
มักน้ำเพี้ย หนูเสียหาตับก่อน
สมัคร กระเทียม
สมัครกระแมงอีกแล้ว นี่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ใส่ให้หน่อย เพราะว่า สุดยอดเขามีเขาเคียงยังครับบางๆแน่นั่น
ทำอีก5 บาท <laughs> หลายบาทแล้ว โอ้ ยำ มันหอมๆมันก็แซ่บ
ชอบหาผักกันเลย
อืม
ไอ้เราเป็นมัก
<laughs> เอาไปลอยน้ำก่อน
แล้วแต่นะคะ
สุดท้ายก็ตัก
นั่น
เพราะว่า
อันเพิ่นมักเพิ่นก็เรียกมานะคะ
เออ <laughs>
มักไผมักมัน
อืม
ถ้าแม่นมักแบบเดียวกันคือสิญาติกันคักอยู่ดอก อันนี้มักคนละอย่างอยู่ เห็นแล้วตับอะ เขี่ยออกมาเขี่ยออกมา
อืม ว่าจะเสิร์ฟกระเทียม
ไม่ทำ กินใส่ทีหลังก็ได้คือเก่านะคะนัวคือเก่า
มื้อนี้เขาบ่ยุบ ยุบจะลอยเลือดในถาด เจ๊จุสดดีขนาดเลย
สดน้ำนัวเนาะน้ำเพียเนาะ
หน้าฝนไปกินทองกินทาก็บ่ได้กินในร้านนี่แหละ จังสำบาย
มื้อนี้เรียกอัน อิหยังเกาะ
แกงผ้าถากัน
กินน้ำบักตุ่ม
มีน้ำตุ่ม
อืม
อ้าว
บริการ
จัดไปค่ะ
เอาน้ำหน่อยเถอะ เออ เออ อย่างนั้นแหละขอบคุณค่ะ
มา
กระเทียมใส่ นี่แหละถูกสเต็ปคุณ
ได้อีกแล้วค่ะ
เป็น15 บาทแล้ว
<laughs> โอ้ยกินข้าวแซ่บกับไก่เจ๊จุกมาเนี่ย มาได้ไปน้องเอ้ย เลือดเต็มถาด สดสองคน
เข้มข้นก็เลยบ่ได้ใส่น้ำจิ้มปานใดมื้อเนี่ยเฮ็ดอย่างเข้มข้นเลย
เข้มนัวพ่อผมพ่อ
แม่น เอาไปลอยเลือดอีกก่อนเคลียร์ลงไป อันนี้ของคุณ ของคนคุณของโปรดคุณเนี่ยของโปรดหนู มัน ตับยุโคกก็ต้องเอามาลอยเลือดข้างล่าง เนี่ยยุโคกพี่มันบ่เอากระเชียใส่เอาเชียใส่ คนบริการน้องยังคักได้เลย เอาด้วยใส่ ขอบคุณค่ะ เอาเทียมใส่ซิอันนึง ขอบคุณค่ะ
5 บาท
เป็น20แล้ว
<laughs> โอ้ พวกนี้กันมันไปเฮ็ดหน้านี่ดีครับ สาน้ำตะกร้านี่เมดฐานเลย มันแสบ กินเขาลงกินในบาทเศร้ามือเศร้าหลาเลย ลงมาจ้ะก็ได้จำ
แม่
พอดีเลย
เฮ็ดเข้มข้นอยู่มัน เลยบ่ได้อัน จุดน้ำบีใส่น้ำแก้วใส่
เราก็เห็นผักหนอก
หืม ผู้เฒ่าเพิ่นรอกินนั่น ผักเนาะมันก็ว่าผักนอกมันฟอกเลือด แก้ช้ำเลือดช้ำหนองเพิ่นว่าแก้ช้ำอกช้ำในเพิ่นว่า เอาตับเหมือนเดิมนะคะ
โอ้
เอากินผักเนาะ
ลอยเรือถาดพระเขาหนึ่งเมือดเองแต่ง
สมกับหิวมา หิวโซ
อ่ะ เดี๋ยวจะเติมให้อีก
เอายุโคกไปลอยไว้น้ำ
อ่ะ มานี่สอนมา
เดี๋ยว น้ำหมักตุ่มหน่อยนึงก็
จังสี่แหล้วกันมันถึกปากมันแสบ อู้ บ่ล่ะ
อ่ะมาให้ อัน ใส่กระเทียมน้ำเนี่ย
อ่ะ
โอ้หล่นแปะไข่พี่น้องพริกน้ำเนี่ย
เป็นนุ่ม โอ้หลอดลูกโดดบ่โอ้ขอโทษขอโทษ
ลูกโดดงามๆบุ้ยไข่พี่น้อง
<laughs> เอา
ของโปรดของโปรด
จัดไป เดี๋ยวน้องอิ่มเลยเด้บ่เนี่ยไปยายจูกินผู้เดียวซะเนาะ กันมาพอกันสองสาวมีตั้งแต่ลอยเลือด บ่จุกับลอยเลือดเพราะว่ามันเป็นอาหารโปรดของยายจุ ยายน้องน้ำเหรอวะ <laughs> อิ่มแล้วต้องเข้าไปนี่เนาะ กะคือเราจะฝากนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะ มื้อนี้ยายน้องกับยายจุอิ่มแล้วจ้ะขอตัวกันนะจ้ะเด้อสวัสดีจ้า สวัสดีสวยๆ <laughs>